สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมก็อยู่ที่ไร่ผมนะครับผม ที่จังหวัดเพชรบุรี อ่าอันนี้ผมมาหาเชื้อฟืนกันนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเชื้อฟืนที่ผมใช้ในการ จุดไฟทำกับข้าวนั้นคืออะไร ต้น เสือหมอบแห้งนะครับ ต้นเสือหมอบ อันนี้เป็นเชื้อไฟอย่างดีในการทำกับข้าว ก่อไฟ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ที่ไร่ผมนะครับ ที่แก่งกระจาน อันนี้เป็นเส้นทางอ่างน้ำเนี่ยครับ ต้นเสือหมอบแห้งๆเยอะแยะเลย อันนี้เอาไว้สำหรับ จุดไฟ ก่อไฟทำกับข้าวดีมากเลยครับเพื่อนๆ เพราะมันแห้ง เราไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นเลย ก็ใช้ต้นเสือหมอบแห้ง จุดแล้วก็ใส่ถ่าน หุงข้าว หรือจะ เป็นฟืนแห้งไม้แห้งก็ได้ครับเพื่อนๆ ที่เราจะใช้กันเห็นไหมครับเนี่ย ผมได้มา หนึ่งกำมือ ก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็ ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ สองสามครั้งแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวผมจะพา กลับบ้านกัน เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศ ที่ไร่สวนของผมด้วยว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ก็คือเส้นทาง ที่ขึ้นไร่นะครับนี่ต้นชมพู่ครับผมชมพู่ ที่ไร่ผม นี่ก็คือเส้นทางนกฝักเห็นไหมครับนกฝัก นี่คือเส้นทางที่ขึ้นไร่ เนี่ยทางขึ้นบ้านครับ เรามาดูชมพู่กันว่าดกไหม ไม่รู้จะทันนกกระรอกกระแตหรือเปล่า ดกอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมดก ดกมากชมพู่ ลูกเยอะมากแต่ เราก็ไม่ได้ห่อหรอกครับเพราะว่าลูกน้อย ลูกไม่ใหญ่ ผลไม่ใหญ่ ก็ถือว่าดกพอสมควรอันนี้ แบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ฉีดยา หรือใส่ปุ๋ยอะไร นะครับผม นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อน ไปดูบรรยากาศที่ไร่ของผมกัน อันนี้ก็คือ ต้นไม้นะครับที่ผมปลูกไว้ นี่ก็เป็นทุเรียน ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ป่ากล้วยมะพร้าวทุกอย่าง มีครบครับ อันนี้คือทางขึ้นไร่ผมนะครับ เนื่องจากตอนนี้ได้เตียนมากเพราะว่าผมได้จ้าง คนตัดหญ้าให้ นะครับ เพื่อนๆเห็นบรรยากาศไหมครับ บรรยากาศดีมาก นี่ก็คือบ้านผมนะครับ อ่าผมพาชมทุเรียนก่อน เห็นไหมครับนี่ทุเรียนอีกชุดหนึ่ง เป็นทุเรียนเล็กๆที่ได้ปลูกไว้ ต้นก็จะสวยประมาณนี้นะครับผม เอาครับเพื่อนๆวันนี้ก็เอาบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แก่งกระจานเพชรบุรีครับผมสวัสดีครับ